สวัสดีนะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ในเกม Garry's Mod กันอีกแล้ว แล้ววันนี้เราก็จะมาทดสอบความแข็งแกร่งระหว่างทีมไททัน Clockman กับทีม Skibidi Toilet เจ้าหัวโถส้วม แล้วใครกันนะจะแข็งแกร่งกว่ากัน ถ้าอย่างนั้นเราไปลองทดสอบกันเลย แล้วถ้าจะพูดถึงเรื่องความแข็งแกร่งแล้วก็เหล่าไททันทีม Clockman เนี่ยเขาไม่มีทางยอมแน่นอน เราจะเลือกตัวหลักของทีมออกมาก่อน นั่นก็คือไททัน Clockman ในเวอร์ชัน Official
โอ้โห เป็นโมเดลที่เรารอมานานเลยนะ กว่าเขาจะปล่อยให้มาได้โหลดเล่นกันเนี่ย
เหมือนกับว่าเขามีหูดไอ้น้ำอยู่ที่บริเวณคอพลังงานของเขาเลยนะ
โอ้ยของมันโหด ของมันโหด
เดี๋ยวเราจะลองสิงร่างของไททัน Clockman ดูนะตีต่อยได้ด้วย ตีตีเขา
โอ้โหอย่างเท่เลย
ทุบได้ด้วย ยิงปืนเวลาได้ด้วย จิ้วจิ้วจิ้วเฮ้ยตอนนี้เมพอ่ะ
โมเดล Official เขาสวยเนอะ
ต้องลองยิงกับเจ้าหัวโถส้วมดิ
อือหือ โหดอยู่ อือหือยิงไกลได้ด้วย
ได้อยู่ได้อยู่ นี่ขนาดจะไม่ได้ใช้พลังแห่งการหยุดเวลานะ
โอ้โห แต่เขาทั้งต่อยทั้งเตะทั้งเข่ารุนแรงมากเลยดูดิ ทีเดียวตายเลย
ถ้าตีเข่าก็ไงเงิบแล้ว <laughs> โอ้ยหูทุบยังโหดนะดูดิ นี่ขนาดสิงร่างนะ ถ้าเกิดปล่อยให้มันสู้กันเองแล้วก็อาจจะต้องใช้พลังแห่งการหยุดเวลาแน่นอน ต่อไปจะลองสู้กับเจ้าบอสไททัน Skibidi Toilet Impaler นะ โอ้โห ตัวนี้มีออร่าด้วยเหรอ มันถูกดัดแปลงอัปเกรดซะจำแทบไม่ได้แน่
โอ้ยดูเขี้ยวเล็บที่มือมันสิอย่างกับวูล์ฟเวอรีนแน่
เฮ้ยมันยืดหัวหดหัวได้ด้วย มันสามารถข่วนได้ ชกได้ ต่อยได้
อุ้ยมันจะโหดขนาดไหนกันนะ ไปลองดูดิเอ๋ยท่าวิ่งอะไรของเขาเนี่ย
อันนี้เราลองสิงร่างมาดูนะ
ท่าวิ่งมันหมดค่าเกรงขามเลย
พอสิงร่างมาแล้วมันมีแบบโหมดท่าวิ่งแบบบ้าคลั่งด้วยนะ <laughs> อันนี้มันคือแบบวิ่งอะไรกระเจิดกระเจิงไงเหรอเนี่ย
โอ้โห ทีเดียวกระจายเลย
อ๋อเขาเป็นโหมดบ้าคลั่งดูดิ เฮ้ยมันตีเจ้า Big Cameraman ของเขาซะแบบหน้าทิ่มหมดเลยอะ
โหดเกินไปไหม
แต่ถ้าวิ่งไม่ไหวนะ ต้องเจอกับไททัน
ได้ดิ
Clockman เนี่ยเป็นไงล่ะ
เอาแล้วนี่ ฟันคนละทีแล้วก็จ้วงตีเข่า เอ้า ตุ้มเดียวตายเลยอะ
อันนี้ต่อยคืนนะ <laughs> เอามีหมุนตัวโชว์ด้วย อันนี้มันหมัดอะไรอ่ะ หมัดบัวขาวหรือเปล่าอ่ะ
คนมันเทพมาช่วยไม่ได้
คนมันต่อยหนักก็อย่างนี้นี่แหละ สมแล้วเป็นเจ้าแห่งกาลเวลา ต่อไปต้องมาเจอกับเจ้า Clockman Hammer มาทดสอบความแข็งแกร่งของเขากันดีกว่า ว่าเขาจะแข็งแล้วก็แกร่งสักแค่ไหน เขามาพร้อมกับอืม jetpack ข้างหลัง แล้วตัวเป็นนาฬิกา หัวก็เป็นนาฬิกา แล้วก็มีค้อน hammer ด้วย เสียอย่างเดียวว่าทำไมเขาดูตัวป้อมๆเล็กๆยังไงก็ไม่รู้
เขาอาจจะกินบุฟเฟ่ต์เยอะไปก็ได้นะ
<laughs> มาสู้กับเจ้า Toilet ที วี อาเดน่าแต่ดูดิอาจีตัวเล็กนิดเดียว
เฮ้ย แต่เขามีไอพ่นด้านข้างด้วยนะ เป็นใบพัดเลย
ข้างหลังของโถส้วมอ่ะ มันมีคล้ายๆกับจานดาวเทียมด้วยนะ ให้หรือมันจะส่งสัญญาณให้พวก Skibidi Toilet ได้อ่ะ เอ้ย ยอมไม่ได้แล้ว ประจันบานลองดิ
เอาแล้วเจอค้อนทุบหน่อย
ใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน
อือหืออุ้ยเขามีพลังด้วย
ไม่เราไม่นะ ใครจะโหดกว่ากัน มาดิ มาดิ มาลองดิ
เจอปล่อยพลังทีตุเย่เลยดูสิ
โอ้โห เจอค้อนทุบไม่อยากจะสู้ด้วยแล้วใช่เปล่า หน้าทิ่มไปหมดเลยอ่ะ
โหดเกิน
โอ้โห ค้อนของนายนี่สุดยอดไปเลยวันหลังขอยืมหน่อยนะ <laughs> ต่อไปค่ะ เจอกับตัวพระเอกของเราหน่อยเป็นไงล่ะ ดาฟักบูมทีวีแมน
อุ้ยคราวที่แล้วอ่ะเขาทำให้โหดมากเลยนะแค่สะกิดทีเดียวก็ตายเลยวันนี้เขาจะโหดขนาดไหนกันน่ะ
วันนี้ก็น่าจะโหดไม่แพ้กันหรือเปล่า นี่เขาเป็นตัวของดาฟักบูมจริงๆหรอ
มาพร้อมเสื้อสูทด้วย
แล้วเขาดัดแปลงตัวเองกลายเป็นทีวีแมนแล้วหรอ มาสู้กับเจ้า Skibidi Toilet God กันดีกว่า ถึงแม้ว่าตัวเขาอาจจะใหญ่ไปหน่อยนะ แต่เขาอาจจะไม่ค่อยถึกก็ได้นะ
เฮ้ยแต่เขาเป็นพลังระดับ God เลยนะ God เจอกับ God จะเป็นยังไงอ่ะเอาแล้วเฮ้ยขึ้นสวรรค์ไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อ เรียกว่าขึ้นสวรรค์ไปแล้ว
นึกว่าตุยแล้วอ้าวเฮ้ยผิดโผ
เฮ้ย
นักพักบูมมองมาแล้วอ้อม
แสดงว่าทัพพระปุ่มตัวปลอมมาเปล่าอ่ะ
อ้าวเฮ้ย อย่างนี้ได้เหรอ
ถ้าตัวจริงเขาต้องสู้ได้ดิ
น่าดิเฮ้ยหรือเขาหายไปในซ้ายอ่ะ
ลองขุดหาเขาดิ
หายไปเลยอ่ะ
เขาดำดินได้เปล่า
อ้าวไอ้นั่นก็ไปเที่ยวทะเลเรียบร้อยแล้ว
เขาไปว่ายน้ำเล่นซะละ ต่อไปต้องเจอกับ Ultra ที วี Man ดูซิว่านายจะแข็งแกร่งสักแค่ไหน หรือว่านายจะใหญ่แค่ตัวไอ้แต่ว่าเขาทำท่าพร้อมแล้วนะ เขาเตรียมพร้อมแล้ว ทดสอบสมรรถภาพหัวเข่ากับข้อเท้า
เขาเป็นเกาหรือไงกันนะ
เขาชอบกระดิกเท้าละมั้ง
ท่าเขาแปลกๆ
ต้องมาสู้กับ Skibidi Crazy Toilet ตัวนี้ โอ้โห เขาคือ Scientist Toilet แต่ว่าเป็นเวอร์ชัน Crazy นะคะ หรือว่าเวอร์ชันบ้าคลั่ง
แล้วเขาก็อัปเกรดทีวีมาแล้วด้วยนะหลังเนี้ยปล่อยลำแสงสีแดงได้ด้วยอย่างโหดเลย
อืมแต่ว่าเขาจะสู้ Ultra ที วี Man ของเขาได้หรือเปล่า
เอาแล้วนี่โดนเปิดก่อนได้เปรียบโอ้โหตัวสั่นเลยเอาเจอคืนแล้ว
ไม่ยอม ต่อยกลับตีกระทืบกลับด้วย
อย่างนี้ต้องเจอลำแสงโต้กลับแต่เขายังไม่ยอมปล่อย
ไอ้โตกลับได้เหรอเฮ้ยมันปล่อยคลื่นเสียงแล้วไอ้เหมือนกับปล่อยคลื่นแสงนะ
โดนจ้วงอ้าว ไปซะแล้ว
อะเดี๋ยวไอ้ Ultra ที วี Man นายไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่เห็นเลยเนี่ยนายปล่อยให้เจ้าโถส้วมชนะไปได้ยังไงอะ
เตือนกัน
ลุกขึ้นมาก่อนอย่าเพิ่งนอนหลับโอ้ตัวหักตัวงอเลย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็มาเจอกับ Ultra ที วี Man เวอร์ชันสองเลยเป็นไงล่ะ ถ้าเวอร์ชันสองแล้วก็รับรองเลยว่าเขาจะต้องสู้ได้เงียบๆ
ดูสิมีตั้งหลายจอเนี่ยมีหลายลำโพงด้วยนะ
เหมือนจะมีออร่าคอพลังงานสีม่วงอยู่ด้วยนะเราลองให้เขาเปิดโหมดใช้แสงก่อน ต่อไปต้องมาเจอกับเจ้านี่เลย เจ้าหัวโถส้วมเตาเผาน้ำกรดเขาบอกเลยว่าตัวนี้มีพิษร้ายแรงนะ และตัวของมันเนี่ยก็คอยจะผลิตน้ำกรดอยู่ข้างในตลอดเวลา
น้ำกรดกระเซ็นเข้าปากเลยทีเดียว
และมันยังมีใบเลื่อยอยู่ในตัวของมันด้วยนะดูดิ ถ้าใครเข้าไปเนี่ยไม่น่ารอดนะ
น่ากลัว
โดนสับเป็นชิ้นๆแน่ๆเลยล่ะ
โอ้ยขนลุกเลย
ท่าทางมันจะแข็งแกร่งไม่เบาเลยนะ
เราจะไหวอะเนี่ยเอาแล้วเจอโจมตีระยะไกลโอ้โหโดนไกลเหมือนกัน
โอ้ย เปิดโหมดใช้แสงแล้ว
เฮ้ยมันจะดูดเข้าไปแล้วว่ะเอาเรียบร้อยเลย
บอกแล้วว่าอย่าเข้าไป เข้าไปอยู่ในน้ำกรดเฉยใครจะต้านทานเขาได้บอกแล้วว่าเจ้า Skibidi ตัวนี้มันแข็งแกร่งมากๆเลยต้องส่งไททัน Clockman ไปช่วยแล้วล่ะดูดิใครจะสู้กับมันไหวเนี่ย
น่าดิ
แล้วก็มาดูคู่ต่อไปกันดีกว่าค่ะ Cameraman Mega Super ตัวนี้เราเคยทดสอบเขามาแล้วล่ะแต่ว่าเราก็อยากทดสอบเขาเพิ่มค่ะ
นี่เขามาพร้อมโดรนคู่ด้วยนะอยู่บนหัวไหล่แล้วก็มีโล่อยู่ข้างหลังด้วย
คราวที่แล้วเขายังแข็งแกร่งไม่พอนะแล้วคราวนี้ล่ะเขาจะแข็งแกร่งพอหรือเปล่า
ไม่น่าไหวนะ
นี่เลยมาสู้กับ Skibidi Toilet Mutant Tank โอ้โหแทงจริงๆดูดิเฮ้ยมันมีกระดูกลูกตุ้มด้วยอ่ะ
อะไรมันเยอะแยะขนาดนั้นอ่ะอ้อมมันโหดเกินไปแม่
โอ้โหใส่หน้ากากอย่างกันเดอะแมส
โอ้ยน่ากลัว
เอาแล้วเขาเริ่มสู้กันแล้ว
เอาแล้วโอ้ยเจอปล่อยโดรนเข้าไปอือหือเรียบร้อยเก็บโล่โชว์ด้วย
เอาโลกมา เอาโดนออกมายิง เฮ้ยนายแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยนะ
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยอย่างเท่
เฮ้เพื่อนนายเข้ารอบแล้วนะเพราะว่านายแข็งแกร่งขึ้นมาแล้วเอาล่ะมาเจอกับปักเกอร์แมนเนี่ยเป็นไงไหนเขาดูดิเอาไว้หลายคนได้มานี่เขาบอกว่าอย่างเท่เลยนะตัวโปรดของเราเลย
แล้วสู้กับใครดีอ่ะ
นี่เลย Skibidi Toilet Villager
ฮะ <laughs> มาไงเนี่ย
น่าสงสารน่ะ
โดนดูดมาจากไมค์คราฟยังไงกัน
ใครอะคุณ Villager คุณชาวบ้านมายัดในโถส้วมเนี่ยเอ้ยตัวเดียวไม่พอต้องหลายๆตัว <laughs> ถ้าทางเขาต้องการให้เราช่วยนะเขาต้องร้องอ๋อฮอ๋อฮอ๋อฮเราต้องมีลูกพี่ด้วยนี่แล้วเราจะ spawn ลูกพี่ออกมานะ
อย่างนี้ต้องตามคุณโกเลมมาด้วยแล้ว
ตัวนี้ก็น่าจะเป็น Big Villager Toilet เนาะเราจะเริ่มประจันบานแล้วนะ
เอาแล้วโอ้โหยังเดือดอืมทุบเข้าไปอ้าวเรียบร้อย <laughs> โดนลุมเรียบร้อยเลย
โอ้โหคุณชาวบ้าน
หลับสบาย
คุณชาวบ้านไม่น่าจะช่วยได้นะแนะนำให้คุณชาวบ้านเนี่ยกลับไปขายของใน Minecraft เหมือนเดิมซะดีกว่านะ และแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วแหละที่เราจะรวมเหล่าของทีมไททัน Clockman กับเจ้าหัวโถส้วมเนี่ยเอามาสู้กัน
แต่ถ้าที่ดูตอนที่สู้กันตัวตัวเมื่อกี้ฝ่ายโถส้วมน่ะเป็นต่ออยู่นะแล้วเขาจะไหวแล้วเนี่ย
อืมเป็นต่อเลยเหรอไม่เป็นไรนะเรามีไททัน Clockman อย่าไปห่วงเลย
โอ้ยน่ารักที่ห่วง
เราสามารถเอาไททัน Clockman เนี่ยมาพลิกเกมได้นะ
จริงดิล้มโต๊ะดีกว่า
เขามาช่วยพลิกสถานการณ์ได้
เอาแล้วโอ้โหตุ้มตั้มอือเอ้า
อ๋อแหลกแหลก เฮ้ยพลังหยุดเวลา
เฮ้ยเขานิ่งกันหมดเลย
เฮ้ยมันใช้พลังหยุดเวลาเจ้าไททัน Clockman มันหยุดเวลาแล้ว
โอ้ยนั่นตัวพระเจ้าโถส้วมตายไปแล้วมาดูดิ
เฮ้ยมันหยุดเวลาแล้วมันก็ไปต่อยเขา
นี่ไงโดนต่อยฟรีเลยเป็นไงล่ะ
แต่ว่ามันมี cooldown นะในการหยุดเวลาน่ะ
เฮ้ยแต่ฝั่งพรรคพวกของเรายังเหลืออยู่นะแต่พวกของเราก็โดนหยุดไปด้วยดิ
ใช่แล้วก็โดนหยุดทั้งคู่นั่นแหละแต่ไม่เป็นไรปล่อยให้เป็นหน้าที่ของไททัน Clockman เถอะไม่เตะไม่ปล่อยต่อยไม่ปล่อย
ตีฟรีตีฟรีเอ้าเฮ้ยหลุดแล้วอ่ะเอ้าเพื่อนเราตุยกันหมดเลย
โอ้ยเดินหมดฉายแสง
โอ้โหทีเดียวนี่กระจายหมดทีมเลย
เพื่อนเราไม่ทันสู้เฮ้ยไอ้เจ้า Scientist ตัวนี้มันเป็นโหมดบ้าคลั่งที่แข็งแกร่งมากเลยแหละ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนยังมีคนรอดอยู่ข้างหลังอ้อมเขาก็คือไททันทีวีเวอร์ชันสองดูดิเขายังรอดอยู่เลย
เขายังโดนหยุดเวลาอยู่เลยนะเขาขยับไม่ได้
เปิด ulti โดนเพื่อนอย่างนี้จะโดนด่าไหม
เจอ ulti อยู่เวลาไปซะละ เอาแล้วนะไททัน Clockman ยังไงก็ฝากนายด้วยละกัน
โอ้โหโดนลุมโดนลุมอืมแต่ก็ยังไหวอยู่ถึกสักอย่าง
ดูความแข็งแกร่งของไททัน Clockman ดิ ไม่ธรรมดาจริงๆนะ เขามีพลังที่อย่างโกงไงล่ะ ดูดิขนาดโดนลุมอ่ะเขายังบ่อยยากเลยล่ะ
ก็ทั้งถึกและทั้งหยุดเวลาได้อะ
กระจุยไปละ เอ้ยขยับแล้วขยับแล้ว แต่เขาเดินมาไม่ถึงอะดิ
เอาแล้วเอาแล้ว อีกนิดเดียว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะจดเอ้ยจดเก่ามันยังไม่ยอมตุย
อ้าวเพื่อนเราไปแล้วเฮ้ยเหลือตัวตัวแล้วอ่ะ
อาน่าให้เวลาเขาหน่อยเอาไปแล้ว
ไม่นะไปซะแล้วอ่ะ
ย่อเข่าไปซะละ <laughs> เข่าสุดไปละทีนี้ก็เหลือตัวต่อตัวแล้วสินะ ว่าใครจะแข็งแกร่งที่สุด เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เจ้าเซนทิสเฮ้ยมันเริ่มคำรามแล้ว มันเปิดโหมดฉายแสงแล้ว
โอ้โห อย่างนี้ก็เสียเปรียบสิมันฉายแสงได้อะเราก็โดนหยุดไปด้วยดิ
โอ้ยมันฉายคลื่นเสียงแล้ว โอ้ยยาแล้วทำไงดีอะ
เดาไม่ถูกเลยอะใครจะชนะศึกนี้เนี่ย
ไททัน Clockman จะไหวหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยแต่นายแข็งแกร่งที่สุดนะ
นี่ต้องหยุดเวลารัวๆนั่นไงโอ้โหไม่น่าเชื่อ
เป็นไงล่ะ เสียเปรียบใช่ไหมล่ะ โดนพลังหยุดเวลาเข้าไปอ่ะ
สุดยอดไปเลย
และแล้วในทีมวันนี้ไททัน Clockman ก็เป็นฝ่ายแข็งแกร่งที่สุดไป บอกเลยว่าไททัน Clockman เนี่ยมีพลังที่โกงและยังแข็งแกร่งที่สุดด้วยณเวลาตอนนี้นะ ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็เล่น Garry's Mod ไปแค่นี้กันเนาะ ถ้าชอบ Garry's Mod แบบ Fighting วี เอ็กซ์ กันแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย